สวัสดีครับ คุณแมนได้ยินไหมครับ เสียงชัดเจนไหมครับ
ครับได้ยินครับ ขอบคุณครับ ชัดเจนครับ
ขออนุญาตแชร์สไลด์
อันนี้
สไลด์ขึ้นชัดเจนไหมครับ
เห็นแล้วครับ ชัดเจนครับ
โอเคครับ สวัสดีนะครับ คุณแมน แล้วก็ คุณผู้ชมที่ดูผ่านทางสตรีมมิ่งทุกท่านนะครับ ผมการ์ดณัฐพลคำมุสานะครับ Head of Investment Specialist บลจ. Principal นะครับ วันนี้ จะมาพูดถึงการลงทุนใน SSF กับ RMF ซึ่งเรามี ความภาคภูมิใจในกองที่จะมาพูดถึงเป็นอย่างมาก และมันตอบโจทย์การลงทุนในปีหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือการลงทุนในกองทุนพวก REIT เราเตรียมข้อมูลมาซึ่งค่อนข้างตรงประเด็นนะครับ ก็จะอยากจะฉายภาพทีละทีละทีละหน้าไปให้คุณผู้ชมนะครับ ดูไปด้วยกันเลยว่าในเชิงของผลตอบแทนการลงทุนในหุ้นปีนี้นะครับ ค่อนข้างหล่อเหลาทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นอเมริกา NASDAQ ยุโรป หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับ บวกกันค่อนข้างดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือประเทศ develop market เนี่ย perform ได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาเปิดประเทศก่อน เขาก็เลยกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาก่อน แต่ขณะที่โซนบ้านเรา โซนเอเชีย โซนสิงคโปร์ โซนเวียดนาม มีการเปิดประเทศช้ากว่า มีการล็อกดาวน์ เพราะว่าระบาดขึ้นมาอีกรอบนะครับ เราก็เลยเห็นความล่าช้าในการฟื้นตัว แต่จุดที่เป็นข้อเสียตรงนี้นะครับ ทุกท่าน มันจะกลายเป็นข้อดีในปีหน้า เพราะว่าราคาหุ้นมันสอดคล้องกับการฟื้นตัวตามเศรษฐกิจ เพราะว่าในแง่ของหุ้นเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หรือกองทุน REIT ไทยก็ยัง laggard ตลาดโลกอยู่มากนะครับ ในนี้เราพลอตราคาของกองทุนอสังหาทั่วโลกมา ทุกท่านจะเห็นได้ว่า REIT ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรปนะครับ หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น ออสเตรเลียก็ perform ได้ดีมากๆ สะท้อนการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่ REIT ไทยยังแทบที่จะ year to date ยังไม่ได้ไปไหนเลย สะท้อนถึงความที่นักลงทุนยังกล้าๆกลัวๆอยู่ แต่ขณะเดียวกันเราเข้าไปศึกษาเราเห็นว่าแนวโน้ม occupancy แนวโน้มการเก็บค่าเช่า แม้ว่าจะได้รับผลกระทบ แต่ปีหน้ามีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวในระดับเดิมนะครับ พอมาดูใน occupancy ที่ได้แตะไปเมื่อกี้แล้วนะครับ occupancy ของกองทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทยยังอยู่ในระดับสูงเลยนะครับ ทุกท่านอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม Industrial หรือที่เป็นโกดังคลังสินค้า หรือแม้กระทั่งพวกโรงงานให้เช่า ซึ่งเติบโตไปตามแนวโน้ม อีคอมเมิร์ซ ก็มีอัตราการเช่าอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือกลุ่ม retail ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ อัตราการเช่ายังอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยได้รับการลดค่าเช่าเพื่อให้อยู่รอดต่อไปได้ รอรับการฟื้นตัวในปีหน้า แล้วเราเห็นการฟื้นตัวในปีหน้าอย่างชัดเจนนะครับ นักลงทุนและก็คุณลูกค้าทุกท่านที่ดูผมอยู่นะครับก็ไม่แปลกใจที่พวกเราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าต่างๆร้านชาบูนะครับร้านบุฟเฟ่ต่างๆไม่ได้แค่ ครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่กลายเป็นล้นออกมาเป็นงูเลื้อยแล้วนะครับร้านปิ้งย่างนะครับ ชาบูต่างๆก็ค่อนข้างแน่นกลับมาเป็นเราสะท้อนถึงการกลับมาของกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมานะครับคนกลับมาเดินห้างคนกลับมาเริ่มทำงานทางด่วนเริ่มมีคนใช้เราเห็นการฟื้นตัวชัดเจนและราคายังไม่ค่อยไปไหนนะครับพอมาดูในแง่ของราคากองทุนอสังหาริไทย มีแนวโน้มคงตัวที่เรียกว่าอยู่ในกรอบมาตลอดปีนะครับ year to date ยังบวกเล็กน้อยเท่านั้นขณะที่หุ้นไทยบวกไปแล้ว ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึง asset นี้ยังถูก เขาเรียกว่า laggard ถูกมองเป็นสินทรัพย์ที่ยังมีความกล้ากลัวแต่เราก็เห็นแล้วว่าอัตราเงินปันผลปัจจุบัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้ากองทุนอสังหาไทยเงินปันผล ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวในการลงทุนระยะยาวนะครับพอมาดูในแง่ของราคากราฟิกที่เราเตรียมมานะครับในเส้นสีฟ้าจะเห็นได้ว่าราคาทำจุดต่ำสุดไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วก็เริ่มทำยก Higher Low ขึ้นมาขณะที่ปัจจัยพื้นฐานซึ่งเราพลอตมาคู่กันเลยก็คือ dividend per unit หรือที่เรียกว่า เงินปันผลเนี่ยเพราะว่า REIT นะครับทุกท่านในแง่ของผลกำไรที่ได้มาตามกฎกลตเนี่ยเขาจะต้องนำกำไรเกือบทั้งหมดเลยไปจ่ายเป็นปันผลดังนั้นเราสามารถใช้ ดี พี ยู มาพลอตเป็นปัจจัยพื้นฐานได้สังเกตได้ว่ากราฟของปัจจัยพื้นฐานก็มีการทำ bottom ไปแล้วเช่นเดียวกันเริ่มเห็นการฟื้นตัวทั้งราคาและก็ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับพอมาดูสิงคโปร์สิงคโปร์ที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกท่านจะเห็นได้ว่าราคาของสิงคโปร์ REIT เนี่ยไม่ได้ perform ลดลงแต่อย่างใดปรากฏว่าเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในแง่ของประเทศสิงคโปร์มีการเปิดประเทศพร้อมๆกับไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน เนเธอร์แลนด์นะครับอเมริกาเกาหลีออสเตรเลียสามารถบินไปที่สิงคโปร์ได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวซึ่งเขาเรียกว่าการทำ Travel Bubble หรือการเปิดประเทศดังนั้นเราจะเห็นภาพตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามสิงคโปร์ออสเตรเลียทยอยเปิดประเทศเป็นลำดับหลังจากที่อเมริกาเขาเปิดมานานแล้วหุ้นและ REIT พวกนี้ก็จะทยอยกลับมานะครับเราเชื่อว่าการฟื้นตัวของกลุ่มอสังหาไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยนะครับแล้วก็ทั้งสิงคโปร์เนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีจากในแง่ของเงินปันผลนะครับถ้าเกิดทุกท่านดูในกราฟิกที่เห็นในหน้านี้นะครับเงินปันผลของกองทุนอสังหาไทยปัจจุบันได้เงินปันผลที่ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดลงทุนในหุ้นไทยนะครับ Dividend Yield ของ Set Index อยู่ที่ สองจุดหก ถ้าเกิดลงทุนในตราสารหนี้เงินปันอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด จะเห็นได้ว่า REIT ก็ยังให้ผลตอบแทนดีกว่าทั้งหุ้นทั้งในแง่ของตราสารหนี้ในแง่ของเงินปันผลนะครับแน่นอนความผันผวนสูงกว่าพอมาดูสิงคโปร์นะครับเช่นเดียวกันนะครับเงินปันผลของทั้งสิงคโปร์ ก็ยังสูงกว่าทั้ง REIT สิงคโปร์ก็ยังสูงกว่าทั้งหุ้นสิงคโปร์แล้วก็ตราสารหนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเรามีมุมมองเชิงบวกที่นี้นะครับสุดท้ายในแง่ของ ภาพตลาดก่อนจะไปที่กองทุนก็คือ ออสเตรเลียครับซึ่งเป็นตลาดกองทุนอสังหาตลาด REIT ที่เราชอบมากๆโซนหนึ่งนะครับเขามีลักษณะภูมิประเทศหรือว่าทาง culture ที่ค่อนข้างชอบออกมาใช้ชีวิตนะครับทุกท่านจะเห็นในรูปนี้ได้ว่าชอบออกไปทานอาหารนั่งจิบกาแฟนะครับคาปูชิโน่ลาเต้ริมริมถนนตามบาร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาออกมาได้เต็มที่แล้วนะครับสังเกตจากข้อมูลที่เราเตรียมมาของ Open Table นะครับมีการไปจองร้านอาหารเกือบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาแทบจะเป็นปกติแล้วเขาไม่ได้มามีการล็อกดาวน์เหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะมีการเปิดประเทศสำหรับคู่ค้าบางประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างดูดีทีเดียวในแง่ของราคาถ้าดูในกราฟที่เราเตรียมมานะครับดัชนีของ REIT ออสเตรเลียมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับประเทศไหนที่เปิดเต็มที่ราคาหุ้นก็จะกลับมาทยอยทำแทบจะจุดที่ก่อนจะลงเมื่อเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับเราเห็นว่าไทยกับสิงคโปร์ยังไม่ได้มีภาพนี้ดังนั้นช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่น่าลงทุนช่วงหนึ่งในการตักตวงโอกาสจากการรับทั้งในแง่ของผลตอบแทนจากเงินปันผลแล้วก็การเติบโตรวมถึงการลดหย่อนภาษีในการลงทุนผ่านกองทุนรวมด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของกองทุนที่เราอยากจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็คือกองทุน iProp RMF นะครับเป็นกองทุนแรกที่ลงทุนใน REIT ไทยและ REIT สิงคโปร์นะครับ ขณะที่อีกกองหนึ่งนะครับก็คือกองทุน iProp N SSF นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในทั้งไทยสิงคโปร์ออสเตรเลียฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับมีการกระจายการลงทุนที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงทั้งสองกองก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีทั้งคู่ก็เป็นตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนที่ถ้าเกิดคุ้นเคยกับตลาดหุ้นไทยตลาด REIT ไทยนะครับก็จะแนะนำเป็น iProp RMF นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะกระจายทุนใน REIT ภูมิภาคระดับคุณคุณภาพไม่ว่าจะเป็น Goodman ของออสเตรเลียนะครับ Dex Dex Dexus ของออสเตรเลียหรือแม้กระทั่ง REIT ที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Nippon Prologis พวกนี้นะครับก็สามารถกระจายทุนได้ในกองทุน iProp SSF นะครับ iProp N SSF นะครับผมก็โดยภาพรวมก็จะมีการนำเสนอประมาณนี้ครับผมคุณแมน